الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الفتن العظيمة التي حذر الله ورسوله منها فتنة الدنيا كما قال الله سبحانه وتعالى واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. وقال أيضا واعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ ขอ ให้ท่านทั้งหลายได้ถวายคำสรรเสริญ ทุกอย่าง แด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ ประทานพระเมตตาให้เราได้มาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ และ ได้มาพบ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง พี่น้องทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ ที่มากันที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยของเรา อัลฮัมดุลิลละห์ที่เรามีพี่น้องดีๆที่ฝักใฝ่ในการทำอิบาดะห์ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับและท่านที่กำลังดื่มกำลังรับประทานอยู่ช่วงนี้ เสียงสวรรค์มาถึงท่านแล้วฮัยยะอะลัสศอลาฮัยยะอะลัลฟะลาโปรดรีบมา ทำการละหมาดเถิดโปรดรีบมารับความสำเร็จจากการประกอบอิบาดะห์เถิดนี่เป็นเสียงสวรรค์ที่ใช้กันมาตั้งแต่รอซูลุลลอฮ์ ยังมีชีวิตอยู่และได้เผยแผ่ไปยังบรรดาอุมมะห์ของท่าน จนกระทั่งบัดนี้ เสียงอาซาน จะมีขึ้นในทุกทวีปของโลกใบนี้ไม่ว่าจะเอเชียแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาเราจะได้ยินเสียงอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร เยอะแยะทีเดียว ตรงนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อัลลอฮ์และเราก็เป็นส่วนหนึ่งจากการได้รับพระกรุณาพระเมตตาอันนั้นขอให้เราทุกคนได้มีความมั่นใจ สิ่งที่ อยากจะบอกกับท่านพี่น้อง ตอนนี้เราเกิดมาแล้ว พอเกิดมาแล้วครับมันก็ผ่านขั้นตอนจากเด็กมาเป็นวัยรุ่นมาเป็น ผู้ที่มีสติปัญญาทั้งผู้หญิงผู้ชายมีครอบครัวมีความรับผิดชอบ แล้วก็แก่ลง พอแก่ลงแล้วไปไหนล่ะครับก็ที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยาย นะครับผู้เฒ่าทั้งหลาย หลายคนก็ กลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว และเราเองได้ผ่านมาตั้งแต่เด็ก มาวัยรุ่น แล้วตอนนี้ก็มาเป็นผู้ใหญ่ ก็จะมีการนับถอยหลัง และในที่สุดก็เดินทางเหมือนกับที่ปู่ย่าตายายของเรา เดินทางจาก โลกนี้ไป ก็ข้ามจากโลกนี้ก็ไปสู่อาลัมบัรซัค คือโลกรอยต่อระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์เรียกว่าบัรซัค แล้วจากบัรซัคจบแล้ว เมื่ออัลลอฮ์ให้ ทรงให้อายุของโลกแล้วก็ของจักรวาลนี้ จบลงแล้วถึงขีดจบแล้วกิยามะห์ก็จะเกิดขึ้น นี่ก็คืออะกีดะห์ของเราเพราะนั้นอีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อรอซูลอีหม่านต่อคัมภีร์อีหม่านต่อบรรดา มลาอิกะห์แล้วก็ความดีความชั่วนะครับ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด แล้วก็ต้อง มีการอีหม่านต่อวัลยอมิลอาคิร ในวัน สุดท้าย ซึ่งเราทุกคนต้องผ่านอย่างแน่นอน เหมือนกับที่ปู่ย่าตายายของเราได้ผ่านมาแล้วแล้วก็บรรดาผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกนี้ได้ผ่านมาแล้วพี่น้องครับ ถ้าผ่านกุรอาน คนที่ดีๆที่ทำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ ต่อพระศาสนา มีมากมาย อย่างน้อยๆอัรรุสุลวัลอัมบิยะ บรรดารอซูลได้เป็นตัวอย่างในการทำดีคือตออะติลลาห์วะตออะตุรรอซูล นะครับนั่นบรรดา อัมบิยะอัรรอซูลและเป็นตัวอย่างที่ดีในประวัติศาสตร์ให้แก่อุมัตของท่าน ที่ท่านรับผิดชอบมาถึง อุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นอุมัตสุดท้าย ท่านเป็นคอตะมันนบียีนศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนบีสุดท้ายเป็นรอซูลคนสุดท้าย ผ่านมาแล้ว 1,400 กว่าปี ผู้ใหญ่เราก็เกิดมาแล้วมาถึงตรงเราเนี่ย เราก็ได้ผ่านได้ยิน ว่ารอซูลทำดีอย่างไรมาสอนอุมัตของท่านอย่างไร แล้วก็ในแต่ละอุมัตในแต่ละประชาชาตินั้นจะมีผู้ที่ ตออะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ยังมีผู้ที่ขัดขวาง ก็มีสองประเภทนี้เมื่อขัดขวางแล้ว บั้นปลายของเขาเป็นยังไงครับ ก็ต้องประสบกับอาซาบอาซาบดุนยามีอาซาบอาคิเราะห์มีอาซาบนั้นมากมายหลายอย่างแต่อาซาบที่ทุกคนกลัวนั่นคืออาซาบุนนาร ก็คือไฟนรก เมื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอซูลมาสอน รอซูลุลลอฮ์สุดท้าย ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดก็มาสอน ให้เรารู้จักว่าเราเป็นคนสองโลก โลกปัจจุบันนี้เขาเรียกอัดดุนยา และโลกอีกโลกหนึ่งคือโลกอาคิเราะห์ มีคำสอนของใครบ้างครับนอกจากอิสลามเนี่ย เท่าที่ทราบมาไม่มีแต่สอนว่าเรามีโลกนี้อย่างเดียว คือมนุษย์นี่จะมีเฉพาะดุนยา นั่นก็คือพวกกาเฟรแล้วก็พวกอื่นๆแต่ผู้ที่ รู้จักอัลลอฮ์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ได้รับรู้ ข้อกำหนดข้อบัญญัติจากอัลลอฮ์ว่าเรามีโลกทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ ในอุมัตนี้สอนว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะ วะกินาอะซาบันนาร ขอพระองค์ได้โปรดให้ความดีทั้งโลกนี้และความดีทั้งโลกหน้า แสดงว่าเราต้องทำความดีทั้งโลกนี้ และโลกหน้าด้วย แต่ถ้าฟังจากคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิม เขาบอกว่าถ้าโลกหน้ามีจริง คำว่าถ้าโลกหน้ามีจริงสงสัยหรือว่าพูดตาม สังคม ที่เขา บอกกันว่าเรามีโลกนี้และโลกหน้าจะมีจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่แน่นอน แต่ว่าถึงเวลาอับจนถึงเวลาที่เกิดวิกฤตถึงเวลาที่ต้องสูญเสียอะไรมากๆสูญเสียลูกสูญเสียผัวสูญเสียเมียสูญเสียเงินทองถ้าโลกหน้ามีจริงขอให้เธอมาเป็นลูกกับฉัน ถ้าโลกหน้ามีจริงขอให้เธอมาเป็นคู่กับฉัน ถ้าโลกหน้ามีจริงขอให้เธอมาเป็นคู่ฉันเป็นแฟนของฉัน ถ้าโลกหน้ามีจริงณวันนี้โลกเจริญมากมายความรู้สามารถที่จะ ไปเรียนรู้กันได้โดยไม่ต้องเดินทางไปไหนแหละครับในมือถือของท่าน ถ้า อ่านกุรอาน ก็จะเจอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงกำหนดว่าอะละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุนวะละฮุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะกาซุรุนฟิลอาลาฟิลอัมวาลิวัลเอาลาด ท่านทั้งหลายจงทราบเอาไว้เถิดว่า ชีวิตในโลกนี้นั้นไม่มีอะไรมาก นอกจาก การละเล่น ความสนุกสนาน แล้วก็การ ประดับประดาให้มันสวยงามนะผ่านปีใหม่เพิ่งผ่านไป25 ธันวาเพิ่งผ่านไปท่านก็จะเห็นต้นอะไรต้นอะไรไฟเยอะแยะนะแล้วก็ไอ้ที่จุดพลุกันก็มีและจุดพลุนี่จุดดีไม่ดีหน้าพัง จุดดีไม่ดีมือพัง จุดดีไม่ดีบ้าน ถูกไฟเผาผลาญ อันตรายมากมายนอกจากเสียงแล้วอันตรายจากไฟมีเยอะแยะเพราะนั้นไม่ใช่ชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ไม่ใช่แนวทางของท่านนบีไม่ใช่แนวทางของบรรดารอซูลที่ผ่านมาทั้งหมด อัลฮัมดุลิลลาห์เรารู้จากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานรู้จากคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าอย่างนั้นเราไม่รู้เราก็คงจะจมอย่างนี้แล้วสร้างความรำคาญสร้างอันตรายสร้างอะไรเยอะแยะมากมายนะสูญเสียไปเยอะแยะทีเดียวนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจก็อยากจะถ่ายทอดบอกกับพี่น้องแล้วก็ ที่ผ่านมา กุรอานก็สอนว่าไอ้คนที่ว่าเร็วๆแสนจะเร็วนั้นก็มี อย่างว่าโลกนี้ของกูคนเดียวนั่นคือฟิรเอาน์ ไม่เชื่อท่านนบีมูซาไม่เชื่อ ท่านนบีมูซาบอกอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวมันก็ไล่ต้อนไล่ฆ่า นะครับบันิอิสราเอลก็ตรงนี้ไปจนกระทั่งถึงทะเลแดง อัลลอฮ์ก็แสดง ความเป็นยิ่งใหญ่ความเป็นพระเจ้าให้ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าแสดงว่า ทะเลแดงนั้นสามารถแยกออกแล้วเป็นทางให้ท่านนบีกับบันิอิสราเอลนบีมูซานั้นพาบันิอิสราเอล ข้ามฟากไปได้ แล้วฟิรโอนกับกำลังมหาศาลไล่ตามไปยังไงไล่ตามมาติดๆแต่อัลฮัมดุลิลละห์อ่านในกุรอานแล้วสบายใจ พอมันลงไปถึงก้นทะเลเสร็จอัลลอฮ์ก็ปล่อยน้ำเลย ให้สองฝั่งทะเลให้สองด้านของน้ำทะเลมาบรรจบกัน มันก็ตายอย่างไม่มีเกียรติเลยแม้แต่นิดเดียว และตอนนั้นแหละในกุรอานเขาบอกไม่มีใครบอกเราได้แต่กุรอานบอกว่าตอนนั้นแหละตอนที่มันแย่แล้วกำลังจะหมดลมครั้งสุดท้ายแล้ว อันอามันตุบิร็อบบิมูซาวะฮารูนฉันขออีหม่านต่อพระเจ้าซึ่งเป็นของท่านนบีมูซานบีอัลลอฮ์ อัลอานะ ตอนนี้น่ะเหรอ แย่สุดสุด แทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยตรงนั้นน่ะเหรอ ไม่ได้ จะมาอีหม่านตรงนี้นะ ไม่ทันแล้ว เพราะท่านมีเวลามาตลอดชีวิตแล้ว เราจะมาไล่รอซูลของเรามาไล่บันิอิสราเอลซึ่งเป็นผู้ที่ เชื่อฟังของอัลลอฮ์ได้เชื่อฟังรอซูล แล้วในที่สุด พวกฟิรเอาน์ กับบรรดาทหารต่างๆก็จมน้ำตาย โอ้ฮุมมินัลกอริกีนพวกเหล่านี้จมน้ำตาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำลายพวกเหล่านี้ไม่ต้องลงทุน ปล่อยเฉยๆจากธรรมชาติ แล้วทำให้เป็นตัวอย่าง ว่าถ้าอวดดีไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเห็นกันถ้าไม่เห็นในดุนยาเห็นอาคิเราะห์แต่เท่าที่บอกในอัลกุรอานนั่นเห็นในดุนยา ให้จำไว้ แล้วคนรวยล่ะรวยมากรวยมหาศาลกอรุณ อยู่ในสมัยท่านนบีมูซา คำว่าร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนั้น ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่า แม้กระทั่งกุญแจ เอาเฉพาะกุญแจที่จะไปขายเซฟจะไปขายคลังเนี่ยนะครับเฉพาะลูกกุญแจที่คนแบกไม่ไหว ยังไม่ได้แบกทรัพย์นะแบกเฉพาะลูกกุญแจจะไปขายทรัพย์นั่นนะแบกไม่ไหว ในบ้านเรานี่ก็คงว่าโอ้ย มีโฉนดเป็นตันๆแบกไม่ไหว นะครับ นี่คือสิ่งที่มีแล้วในอัลกุรอาน แล้วเป็นยังไงครับ เขารวย เมื่อรวยแล้ว ไม่ได้คำนึงถึงว่าตัวเองมาอย่างไงแล้วทรัพย์นี่ได้มาอย่างไง คนรอบกายลำบาก ก็เลยมาบอกกับกอรูนว่าวับตะกิฟีมาอาตากัลลอฮุดารอลอาคิเราะห์ ท่านโปรดทำบุญ ในสิ่งที่ท่านได้รับดุนยาเนี่ยเพื่อจะได้มีผลบุญในอาคิเราะห์ทำบุญเถอะ วับตะกิฟีมาอาตากัลลอฮุดารอลอาคิเราะห์วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาและในโลกนี้ท่านมีเงินมีทองมีอะไรมา ท่านใช้ไปเลย ใช้ไปอย่างเต็มที่ อัลลอฮ์ไม่ห้าม นะครับวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยาวะอะฮซินกะมาอะฮซะนัลลอฮุอิลัยแล้วก็โปรดทำดีเหมือนที่อัลลอฮ์ได้ทำดีกับท่านให้ท่านร่างกายหน้าตาดีแล้วก็มีเงินมีทองมี คนรอบข้างดี แทนที่จะตอบรับในหนทางที่เขาบอกให้ช่วยเหลือนะครับท่านมีเงินมีทอง กลับบอกว่า เอ้ย อินนามาอูตีตุฮูมินอินดิลี ทรัพย์ที่มีทั้งหมดเนี่ยมันสมองของกูเอง ไม่ใช่ใครไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่กูเองเห็นไหมครับ นี่คือความ ลำพองที่ ต้องเอามาเป็นตัวอย่าง ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่ามนุษย์เนี่ยมันขีดสุดๆแล้วมันไม่รู้หรอกว่าตัวมันเองมาได้อย่างไรเงินทองมาได้อย่างไรความสุขที่มีอยู่มาได้อย่างไร เมื่อ อ้างว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมาก็เลยไม่ให้ เพราะทรัพย์สินนั้นกูทำเองกูมาหามาได้เองไม่มีใครให้เท่านั้นแหละครับไม่นานพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ธรณีสูบ นะครับ กลับหัวกลับหางแผ่นดินพลิก ทั้งเจ้าของทั้งทรัพย์ในจมอยู่ใต้ดินทั้งหมดเป็นการ อาซาบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็คนทุกคนที่อ่านกุรอานในโลกนี้ผ่านอายะนี้จะรู้ได้ดีว่า เดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮ์แค่ไหน แล้วคนที่ไม่ได้ ยีระครับ พระมหากรุณาธิคุณจากอัลลอฮ์ไม่รู้จักพระเมตตาของพระองค์ไม่รู้จักพระเมตตาของพระองค์เลยไม่เคยชุกรเลยโดนแน่นอน เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย เมื่ออ่านกุรอานแล้วมันมีทั้งอดีต และมีทั้งปัจจุบันแล้วก็มีทั้งอนาคต ว่าเป็นอย่างไรคนสองโลกอย่างเราทั้งหลายนั้นแน่นอนครับ อย่างที่ท่านได้ มา พบกันทุกวันศุกร์เราก็ได้รับฟังจากอัลกุรอานจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ ก็คงจะเห็นอย่างใดอย่างชัดเจนว่าที่แล้วมาเป็นยังไง ที่ว่าเก่งที่สุดรวยที่สุดแต่ถ้าไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ไม่รู้จักแนวทางที่ว่า ตัวเองนั้นจะอยู่ในทางของอัลลอฮ์ได้ด้วยจะทำอย่างไรให้มันตรง ก็ต้อง สิ้น จากการร่ำรวยจาก การยิงพยอง นะทุกๆรายไป แล้วในที่สุดท่าน ก็คงจะ มาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกี่ยวกับดุนยา ก็มีเรื่องเล่าว่า อามิลของท่านรอซูลหรือผู้ว่าของท่านรอซูลที่ส่งไปทำงานประจำอยู่ตามแคว้นต่างๆตามเมืองต่างๆนั้น เวลาสิ้นปี ก็จะนำรายได้แล้วเงินทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาษี หรือ เป็นซะกาตหรืออื่นๆนี่รวบรวมมาแล้วก็เอามาให้ท่านที่มะดีนะห์ ก็มี อัมวาลมาจากเงินทองที่ได้มาจากบะห์เรน ที่ซอฮาบะห์ได้นำ มาถึงตอนเช้า นะที่รอซูลุลลอฮ์ ได้ละหมาดซุโบฮ์แล้ว พอละหมาดซุโบฮ์แล้วท่านเห็นว่าซอฮาบะห์ก็มารุมมาตุ้มกันเยอะแยะทีเดียว ท่านก็บอกว่าอ๋อรู้ว่าท่านทั้งหลายทราบว่าวันนี้จะได้มีเงินมีทองมาแจกแจง มาให้กันตามสิทธิที่ท่านทั้งหลายที่มีความต้องการ8จำพวกนี้ได้หมดไม่ต้องห่วง แต่ขอเตือนว่ามัลฟักรอักชาอะลัยกุม ความจนนั้นฉันไม่ห่วงเวลากินอักชาอะลัยกุม อัน ตามุดดุนยาอะลัยกุม ฟะตะนาฟะซูฮากะมาตะนาฟะซูฮาฟะตุฮลิกุกุมกะมาอะฮละกัตมันกาละกะมันกานะกับละกุม ท่านก็บอกว่า ไอ้เรื่องความจนฉันไม่ห่วง แต่ฉันห่วงท่านทั้งหลายว่าจะไปหลงดุนยา แล้วท่านทั้งหลายก็จะต้องแข่งแย่งกัน แย่งหน้าที่แย่งเงินทองแย่งที่แย่งพี่โกงน้องน้องโกงพี่จนนั่นเรื่องดุนยาทั้งสิ้น แล้วในที่สุด ท่านจะต้อง ล้มละลายในที่สุด เหมือนกับคนที่ แยกกัน แย่งกันมาตั้งแต่สมัยก่อนและท่านก็จะต้องจบอย่างไม่สวยเหมือนอย่างที่อุมัตก่อนๆที่มันจบแล้วไม่สวย ก็หมายความถึงว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ เข้าใจ ว่าโลกดุนยาเนี่ยทุกคนต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ต้องอะไรทั้งหมดแต่ ขอให้ทำตัวอยู่ในหนทางอยู่ในหนทางยังไงครับ เหมือนอาหารตามสั่ง ท่านเข้าไปนั่งแล้วอาหารตามสั่งท่านก็ได้ตามสั่ง ใช่ไหมครับท่านจะกินกะเพราท่านจะกินแกงจืดจะกินอะไรก็แล้วแต่ตามสั่ง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ทุกย่างก้าวทุกอิริยาบถท่านต้องทำตามสั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านจะพูดให้พูดยังไง ท่านจะทานจะทานยังไงท่านจะทำงานจะทำงานยังไงถ้าอยู่ในกรอบทั้งหมด นั่นแหละ คือท่านทำตามสั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำสั่งของท่านรอซูลที่ในกุรอานบอกอะตีอุลลอฮ์วะอะตีอุรรอซูลวะอูลิลอัมริมินกุมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เขาไปนั่ง กินในร้านอาหารตามสั่ง ก็อย่าลืม ว่าอัลลอฮ์สั่งอย่างไรนะครับส่วนคนที่ไม่ทำตามสั่งเอาแล้วไม่ใช่พี่น้องเราเราจะเห็นว่าเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวแทงกันเป็นเพื่อนอย่างดี ไปแรกๆนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับกอดคอกันหวานฉ่ำแต่พอดื่มไปแล้วเมารู้ว่าเอาสตรีสวยๆไปด้วยแย่งกันไปเดี๋ยวมีตาย ไปเดี๋ยวมี เลือดตกยางออกไปเดี๋ยวต้องมีเดือดร้อนถึงตำรวจเดือดร้อนถึงโรงพยาบาลเดือดร้อนถึง นักสืบต้องไปสืบไอ้นวลไอ้นี่เป็นยังไงใครแทงใครเยอะแยะปัญหาขึ้นเพราะไม่ทำตามสั่ง เห็นได้แล้ว เห็นได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านจะต้อง ทำทุกอย่างกามาอุมิรตุมเหมือนกับที่ท่านได้รับคำสั่งเอาไว้สุดท้าย เนื่องจากถ้าเรามีอุลามะ ท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ขออัลลอฮ์ได้โปรด ให้ความริฎอกับท่านอิหม่าม ชาฟีอีท่านบอกไว้ว่าไงครับอินนัลิลลาฮิอิบาดันฟุตนะ ตัลละกุดดุนยาวะคาฟุลฟิตนะ นะซรุดดุนยาฟะลัมมาอาลิมูอันฮาไลซัตลิฮัยยินวะตนะ ญะอะลูฮารุจซุญะอะลูฮาสุจญะตันวัตตะคดูศอลิฮัลอามาลิฟีฮาซุฟุนะ แปลว่าอะไรครับ ท่านอิหม่ามชาฟีได้ เขียนเป็นบทกลอนสอนคนเอาไว้สอนลูกศิษย์ของท่านและสอนคนหลังๆอินนัลิลลาฮิอิบาดันฟุตันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีบ่าวที่ดีๆหลายคนที่ฉลาด ตอลละคุดดุนยาเขา ห่างไกลจากไอ้ความหลงไหลในดุนยานี่วะคอฟุลฟิตัน และพวกเหล่านี้เขาจะ กลัวเรื่องฟิตนะห์ นะซรุดดุนยาฟะลัมมาอาลิมุเขาพิจารณาแล้วว่าโลกนี้นั่นน่ะ อันนะฮาไลซัตลิฮัยยินวะตนะ โลกดุนยานี่ไม่มีสิ่งชีวิตที่จะยั่งยืนอยู่บนโลกใบนี้แน่นอน นอกจากอัลลอฮ์แล้วทุกอย่างนั้น กุลลุชัยอินฟาน ทุกอย่างเสียหายหมด วะยับกอวะญุร็อบบิกะซุลญะลาลิวัลอิกรอม จะเหลือก็แต่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น นะซรูฮะ พิจารณาแล้วฟะลัมมาอาลิมุอันนะฮาไลซัตลิฮัยยินวะตนะดูแล้วดุนยานี้สิ่งชีวิตมันต้องไปทั้งหมดแล้ว ท่านทำยังไงครับยะอาลูฮาลุจญะตันก็ บอกว่าดุนยาเนี่ยนะขอให้เราทำเป็นทะเลอันกว้างใหญ่ วัตตะคดูซอลิฮัลอามาลิฟีฮาซุฟุนะแล้วเอาไอ้อามันซอและเนี่ยเปรียบเหมือนเรือที่วิ่งในทะเล ทะเลนี่คือดุนยาเมื่อดุนยาเป็นทะเลเอาอามันซอและเป็นเรือเราโดยสารเรือนั้นข้าม จากดุนยาไปสู่อาคิเราะห์ข้ามจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง ดังที่เรามีทางอะกีดะห์ของเราว่าเรามีทั้งโลกดุนยาทั้งโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นดุนยาเราเอาอามันซอและเป็นหนทางที่จะสู่ไปสู่อาคิเราะห์นี่คือสิ่งที่บรรดาอุลามะได้บอกเอาไว้อยากจะบอกพี่น้องว่าเราห่วงตัวเองห่วงพี่ห่วงน้องแล้วเดี๋ยวนี้สอนกันยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าได้ไปเข้าโรงเรียนสามัญไปรู้ไปคบกับคนที่ไม่อยู่ในร่องในรอยแล้วบอกยากที่สุด เพราะมันเถียง มันเท้าเอวอีก เท้าเอวก็พ่อกับแม่ แต่โบราณนั้นโดนหวาย แต่เดี๋ยวนี้หวายไม่ได้เพราะตารางมันรออยู่ข้างหน้าพ่อแม่ผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ได้เลย มันขวาง ในเรื่องคำสอน ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราทั้งหลาย ก็คงจะมั่นใจว่าคำบัญชาของอัลลอฮ์ เป็นที่สิ้นสุดแล้วก็สูงสุดเราจะต้องปฏิบัติไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามเข้าตารางก็เอา เพราะจะให้ลูกเป็นคนดีให้ลูกศิษย์เป็นคนดีต้องสู้ ถ้าว่ามันเหลือขอจริงๆต้องทำเพราะว่าคนที่ดีๆที่เป็นนักวิชาการก็ดีที่เป็นครูสอนก็ดีท่านทำบารมีเอาไว้เยอะแยะก็คือท่าน มีหวายท่านมีไม้เรียว สอนกุรอานได้ดีทุกคนแล้วก็โดนไม้เรียวไม่ถึงกับตายไม่ถึงกับเจ็บผมเองอยู่อัสสัมชัญโดน21ครั้ง เพราะเขียนภาษาอังกฤษไม่มี article ใช้ article ไม่ถูก21ทีเพราะมันมีความผิด21ข้อพ่อแม่สบายใจไม่มีอะไรและจำตั้งแต่นั้นแล้วก็ได้ดีตั้งแต่นั้นมาเพราะไม่เลียวเพราะฉะนั้น รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกว่า อัลลิมูเอาลาดะกุมุสศอลาฮ์วะฮุวะอิบนุซับอิ วะดริบูอะลัยฮิวะฮุวะอิบนุอัชริน ถ้าถึง7ขวบให้อบรมลูกท่านให้รู้จักละหมาด ถ้ายังหลอกแหลอีกให้ลงโทษเมื่อตอนได้อายุ10ปี เห็นไหมครับลงโทษแต่ไม่ใช่ไปกระทืบไม่ใช่เอาไม้หน้าสามไปตีลูกไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มีวิธีเยอะแยะห้ามไม่ให้ไม่มีมือถือห้ามออกจากบ้านห้ามคบเพื่อน นะเป็นเวลา3วัน7วันอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้ อย่าไปใช้ความรุนแรง ปรับท่าทีเสียครอบครัวเราก็จะสบายและดุนยาเราก็จะอยู่อย่างสบายเพราะฉะนั้นขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ให้เรานั้นได้เห็นความสำคัญในอายัตกุรอานที่บอกว่าอินนามะอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์ทั้งโลกทั้งลูกทั้ง ทรัพย์สินต่างๆนั้นก็เป็นฟิตนะห์เราต้องระวังนะครับแล้วสุดท้ายขอให้เราทุกคนนั้นอยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ทำอะไรทำตามสั่ง แล้วก็จะกินอะไรก็กินตามสั่งเหมือนอย่างที่เราเข้าร้าน นะครับชอบอะไรแต่ให้อยู่ในกรอบแล้วนั่นแหละเรา จะเป็นผู้ไปได้รับ สิ่งตอบแทนอันสูงสุดจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم واعلم أن الله تبارك وتعالى قد صلى على رسول الكريم إذ قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل، وأهلك أعداءنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واختم بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.